จัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ หรือเรียกอย่างว่า บพขนะครับ เป็นแผนงานที่ สำคัญวันนี้นะครับ คือแผนงาน Deep Science and Tech Accelerator นะครับ เป็นแผนงานที่หน่วยบพขเนี่ยมุ่งเน้นจะทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันโดยรวมหน่วย วิจัยนะครับ จากมหาวิทยาลัยทั้ง เก้า หน่วยงาน แล้วก็หนึ่ง สถาบันวิจัยนะครับ มาทำงานร่วมกันนะครับ เพื่อขับเคลื่อนงานวิจัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับ ไปสู่เชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนวัตกรรมนวัตกรรมที่เป็นเชิงลึกนะครับ และเทคโนโลยีเชิงลึกเนี่ยเราจะมีกลไกหรือระบบบริหารจัดการเนี่ยที่จะช่วยเร่งรัดนะครับ สิ่งต่างๆเนี่ย ไปสู่เรื่องของการลงทุนทางด้านการวิจัย แล้วก็ขับเคลื่อนนั้นไปสู่เรื่องของการสร้างผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีมูลค่าสูงนะครับ อันจะนำรายได้มาสู่ประเทศต่อไปในในอนาคต แล้วก็สร้างความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็สร้างเศรษฐกิจที่ดีให้กับประเทศครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ มีหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับ มาร่วมงานที่จะขับเคลื่อนทำงานร่วมกันนะครับ ที่จะนำเอาสิ่งที่เป็นองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆเนี่ยไปช่วยให้เกิด การทำงานนะครับ ไปสู่เชิงพาณิชย์ แล้วก็ยกระดับความสามารถของประเทศมากขึ้นครับ